ด่านตรวจแนวเชิงเขาก่อนมุ่งหน้าสู่บ้านอีต่องตำบลปิล็อกอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีเปิดให้สามารถสัญจรเข้าออกหมู่บ้านได้อีกครั้งหลังถูกประกาศล็อกดาวน์นาน สิบสี่ วัน หมู่บ้านเล็กๆบนเชิงเขาริมชายแดนไทยเมียนมาแห่งนี้พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน และผลคัดกรองเชิงรุกจนถึงปัจจุบันมียอดผู้ติดเชื้อทั้งหมด สามสิบเก้า คน ช่วงสายของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ผู้ป่วยรักษาหายจำนวน แปด คน เดินทางกลับหมู่บ้าน หลังจากก่อนหน้านี้มีผู้ป่วยอีกกว่า ยี่สิบ คน ทยอยเดินทางกลับมาแล้ว โดยทั้งหมดจะยังคงต้องกักตัวต่อในบ้านอีก สิบสี่ วัน
เคยเจอไอ้ของพวกนี้มันจะเป็นของที่ว่าเขามาให้รอบหลังแล้วมันค้าง
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านอีต่องบอกว่าช่วงของการปิดหมู่บ้านสิบสี่วันที่ผ่านมา
แต่เราก็จะเลือกให้เฉพาะคนที่ จำเป็นจริงๆนะคะ
ได้รับความช่วยเหลือจากภายนอกเป็นอย่างดี ทำให้สมาชิกทุกคนอยู่ได้แม้จะไม่มีรายได้ก็ตาม
ร้องไห้ป่ะเมื่อคืน ร้องเลยเดี๋ยวอีกสองสามวันแม่ก็กลับมาแล้ว
ตอนนี้ทั้งหมู่บ้านเหลือสมาชิกอีกสองครอบครัวที่อยู่ระหว่างการกักตัวและยังต้องส่งสิ่งของช่วยเหลือ
เนาะ
อย่างบ้านหลังนี้พบว่าแม่ติดเชื้อเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเหลือเพียงพี่ชายที่ต้องดูแลน้องๆอีกสามคน
แต่ตอนนี้ก็คือยังเปิดหมู่บ้านไม่ได้เนาะ
ช่วงนี้เรายังเปิดหมู่บ้านไม่ได้นะคะเพราะว่ามันจะต้องทำตาม ไอ้มาตรการของสาธารณสุขและของกรม ควบคุมโรคนะคะคือออกมาก็ต้องมากักตัวอยู่แล้วอีกสิบสี่วันอยู่แล้วนะคะแล้วก็กว่าเราจะต้องมาพัฒนาหมู่บ้านมาฟื้นฟูหมู่บ้านก่อนแล้วเราถึงต้องเตรียมความพร้อมอีกหลายๆด้านค่ะก่อนจะเปิดรับนักท่องเที่ยวนะคะ
อืม อืม
บ้านอีต่องเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวชาวไทยสามารถท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี ห้องพักแบบโฮมสเตย์กว่า สี่ร้อย ห้องของเจ้าของบ้านกว่า หกสิบห้า หลัง ปกติถูกจองเต็มโดยเฉพาะในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ สถานการณ์ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้รายได้หายไป
ไม่มีนายทุนนะครับที่เป็นเจ้าของคนพื้นบ้านไม่มี
รองประธานกลุ่มโฮมสเตย์บอกว่าหลังจากนี้จะต้องเรียกประชุมสมาชิกเพื่อกำหนดมาตรการการท่องเที่ยวภายในชุมชนอีกครั้ง
ก็คือบอกไม่บอกแทนไม่ได้จริงๆว่ากลุ่มโฮมสเตย์ทุกคนอยากเปิดไหมแต่ถ้าโดยส่วนตัวของผมผมคิดว่าเราสู้ รอสักเดือนหนึ่งไหมฉีดวัคซีนได้สักหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะไปยาวถ้าเราเร่งเปิดผลกระทบถ้าเกิดมันมันกลับมาอีกรอบเนี่ย ผมว่ามันจะหนักเข้าไปอีก
ตอนนี้รถที่จะเข้าออกหมู่บ้านอีต่องได้จะต้องผ่านการกรอกข้อมูลและขออนุญาตจากผู้ใหญ่บ้านเท่านั้น โดยคนในชุมชนที่จะเข้าออกต้องมีความจำเป็น
พรุ่งนี้เราจะถามเลยว่า
นี่เป็นหนึ่งในมาตรการควบคุมการระบาดที่พวกเขาเชื่อว่า
คุณจะไปไหน ถ้าเขาบอกว่า แค่ขึ้นล่องไปแล้วก็กลับมาเราไม่ให้ค่ะ
จะทำให้บ้านอีต่อง สามารถหยุดตัวเลขผู้ติดเชื้อไว้ได้ที่ สามสิบเก้า คน จากประชากรทั้งหมด เจ็ดร้อย คน และจะช่วยทำให้ช่วงเวลาที่ต้องเสียไปกับการควบคุมการระบาดสั้นลง
ที่เราควบคุมได้คือหนึ่งพื้นที่จะเป็นพื้นที่เล็กๆก็มี เข้าออกเส้นทางเดียวพอเราปิดเส้นทางปุ๊บก็ไม่สามารถจะไปไหนได้แล้วเพราะว่าเราเรามีแค่สามร้อยครัวเรือนเองใช่ไหมคะเราก็สามารถ ดูแลได้อย่างทั่วถึงแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ของรพสตหรือว่าทางสาธารณสุขจะขึ้นมีการมาคัดกรองเชิงรุกครบ อย่างเงี้ยมันก็คือว่ามันหาเชื้อได้ได้ไวถ้าหาได้ไวพี่ก็เข้าใจว่ามันน่าจะ ควบคุมได้ไวกว่าเพราะเชื้อมันจะไม่กระจายแล้วอย่างเงี้ยคือคนในชุมชนทั้งหมด
จากบ้านอีต่องทีมข่าวเดินทางต่อไปยังบ้านท่าแพชุมชนท่องเที่ยวริมเขื่อนวชิราลงกรณ์ จุดนี้แม้จะอยู่ห่างจากบ้านอีต่องกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร แต่ก็ได้รับผลกระทบจากการปิดหมู่บ้าน เพราะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ในเส้นทางท่องเที่ยวเดียวกัน นักท่องเที่ยวมักจะต้องแวะพักรับประทานอาหารที่นี่ นอกจากนี้ยังมีผู้ประกอบการที่ขึ้นทะเบียนกว่า สิบเก้า รายให้บริการแพท่องเที่ยว ผู้จัดการแพคนนี้บอกว่าตั้งแต่พบการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รอบที่ผ่านมาทำให้ยอดจองที่พักหายไปเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ได้รับผลกระทบค่ะ ก็คือไม่มีลูกค้าที่นักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่เลยค่ะ มีมาตอนวันแรงงานนะคะ มีชุดวันแรงงานแล้วก็หลังจากนั้นมาก็ไม่มีเลยค่ะ เป็น เป็นจองมาล่วงหน้าค่ะ เป็นลูกค้าขาประจำที่เคยมาปกติทุกปีอยู่แล้วค่ะ
แม้บ้านท่าแพจะไม่ได้ประกาศปิดหรือหยุดให้บริการ แต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ยากที่จะหลีกเลี่ยงผลกระทบ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านระบุว่าตอนนี้ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นในกลุ่มลูกจ้างและกลุ่มที่เดือดร้อน พร้อมวางแนวทางรองรับการท่องเที่ยวชุมชน เพิ่มมาตรการการท่องเที่ยวชุมชนแบบปลอดภัย
ตรงเนี้ยต่างคนก็ต่างกลัว เราคนรับเราก็กลัวอยู่แล้ว แขกก็กลัวอย่างเงี้ยอืมเราไม่รู้ว่าใครจะติดใครอะเนาะอืม
อืม อืม อืมก็คือตอนนี้รอ
เขาก็ไม่ได้ขอ
รอสถานการณ์
อ่ารอสถานการณ์ให้มันไอ้นี่ลงก่อนเพลาลงแล้วนะตอนเนี้ยแขกเขาก็จะโทรมาและหนูอืมเขาก็คงเข้าใจอะแขกแล้วผู้ประกอบการเขาก็เข้าใจอะอืมเขาก็เข้าใจอยู่
อืม อืม
อันไหนได้มีส่วนได้แค่นี้เราก็ต้องเอาแค่นี้ก่อนเพื่อความ ปลอดภัยอะเนาะทั้งสองฝ่าย
พวกเขายังประเมินตรงกันว่าภายใต้สถานการณ์ระบาดในเวลานี้อาจจะต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่า สอง เดือนในการกลับมาเปิดการท่องเที่ยว ซึ่งนอกจากแนวทางดูแลกันเองที่หมู่บ้านและชุมชนทำอยู่แล้ว พวกเขายังต้องการเห็นมาตรการควบคุมโรคและแนวทางการเดินหน้าฟื้นฟูการท่องเที่ยวชุมชนที่ชัดเจนจากภาครัฐ วิลาสินีสุภรส ThaiPBS รายงาน